สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับรีวิวรถสวยๆนะคะ ก็วันนี้เช่นเคยนะคะยังอยู่กันที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นใหม่เอาใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยนะคะกับโปรโมชั่นโปรปันสุขนะคะ ลูกค้าโปรปันสุขนะคะมีให้ 2 แบบเลยนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ ถ้ามาหาเราที่แรกนะคะ ช่วยจ่ายค่างวดไปเลย 6 เดือนโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับเราไปตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ก็ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะลดโปรโมชั่นแบบนี้นะคะมาพร้อมกับสิทธิประโยชน์ดีๆ แบบนี้ก็ inbox ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ปักไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับรถสวยๆแต่ก่อนที่จะไปดูรถนะคะขออนุญาตแจ้งเอกสารสักหน่อยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการเตรียมเอกสารนะคะมาขอสินเชื่อกับเรานะคะเตรียมเอกสารเพียงแค่ 4 อย่างเท่านั้นนะคะลูกค้าบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน หรือใบรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นเองนะคะก็เอกสารง่ายๆ6อย่างเอ้ย4อย่างนะคะไม่ใช่ 6 อย่างนะ4 อย่างนะคะเตรียมมาให้พร้อมเลยนะจ๊ะอ่ะไปเดี๋ยวเรานะคะไปดูรถกันดีกว่านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะบอกได้เลยนะได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆผ่อนสบายอีกด้วยนะคะฐานเงินเดือน 12,000เนี่ยออกได้คนเดียวนะจ๊ะสำหรับรถคันนี้นะ ไปกันเลยจ้ะนี่เลยนะคะสำหรับ Suzuki CIAZ นะคะ Suzuki CIAZ นี่บอกได้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าขายดิบขายดีมากนะคะ ประจำร้านเรานะ เพราะว่าเอามากี่คันต่อกี่คันเนี่ยขายไม่พอนะคะต้องไปหามาเพิ่มนะคะคันนี้นะ คันนี้นะคะได้กระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะให้ความส่องสว่างได้ไกลมากๆนะคะไม่ต้องมีไฟตัดหมอกยังได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่มาพร้อมกับล้อเดิมยางใหม่นะคะล้อเดิมยางใหม่นะคะยางใหม่มากๆ ใหม่เหมือนปีรถเลยนะคะเพราะว่ารถคันนี้นะ เป็นรถปี 2018 เท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี 2018 เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะคะสำหรับคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของมือจับประตูโครเมียมนะคะ แล้วก็คันนี้นะพิเศษมาก เป็นรุ่นท็อปด้วย เป็นตัวท็อปด้วยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ซูซูกิ CIAZ ของเรานะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเนี่ยมีปุ่ม push start ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันภายในนะบอกเลยว่าเห็นแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ออปชันเขาเยอะมากจริงๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะ บอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าอยากได้คันนี้นะคะ ทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ใน inbox นะคะ ทักแชทเข้ามา หรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ปักอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในของเขานะคะ บอกเลยนะว่าได้ไปแล้วไม่ผิดหวังนะจ๊ะสำหรับคันนี้ นี่เลยเนี่ยค่ะ ภายในนะคะภายในเขาเป็นโทนสีดำแล้วเป็นโทนสีดำเข้ากับตัวรถมากนะคะ นี่เลยนะคะระบบแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะจ๊ะ นี่พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเขานะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะสำหรับคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้วางสายนะคะรับสายแล้วเขาดูออกได้เลยนะคะมีโหมดต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ นี่เลยกุญแจ keyless กุญแจ keyless แบบนี้นะคะต้องมีปุ่ม push start อย่างแน่นอนนะจ๊ะก็ใครนะคะที่อยากได้รถรุ่นท็อปแบบนี้ไปขับนะคะแถมผ่อนที่แบบว่าราคาที่แบบสบายกระเป๋านะคะต้องคันนี้เลยนะคะฟังก์ชันเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเบาะของเขานะคะ เบาะของเขานะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะก็สามารถแบบว่านั่งได้แบบสบายมากๆนะคะกว้างกระชับลำตัวนะขนาดพิมพ์นะคะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะยังนั่งไม่หมดเบาะเลยนะเบาะเขากว้างมากจริงๆนะคะคันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับเคลื่อนที่ง่ายมากๆนะคะด้านข้างพนักวางแขนนะคะก็มีช่องเล็กๆไว้สำหรับใส่บัตรใส่ของอะไรแบบนี้นะคะแต่คันนี้พิเศษไปดูด้านหลังกันพิเศษยังไง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเขานี่เลยเป็นไงล่ะมีแอร์หลังด้วยนะจ๊ะนี่มีแอร์หลังด้วยนะคะผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังนะคือแบบนอนได้เลยนะแอร์นี่แบบทั่วถึงเลยนะจ๊ะอยากจะบอกด้านหลังนะคะของเขากว้างมากนะคะเป็นเบาะที่กว้างมากเบาะตรงนี้นะถ้าได้นอนนี่แบบกระชับมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงด้านนี้เดี๋ยวขอเอื้อมไปเปิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปด้านหลัง นี่เลยนะคะด้านหลังของเขา อ่ะเปิดไม่ได้แฮะ นี่เลยนะจ๊ะ ด้านหลังของเขานะคะมีแอร์หลังอย่างเดียวไม่พอนะคะตรงนี้นี่เลย พนักวางแขนก็มานะคะแถมมีช่องใส่แก้วน้ำด้วยนะคะก็สำหรับรถคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปแถมออปชั่นเยอะนะคะแต่มาในราคาเพียงแค่แบบว่าผ่อนแบบสบายๆเลยนะคะเหมือนที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเงินเดือน 12,000 เนี่ยออกได้คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะSuzuki Ciaz ของเรานะคะรถปี 2018 นะคะเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ รถปีใหม่แถมออปชั่นเยอะแล้วก็มีในส่วนของระบบฟังก์ชันต่างๆนะคะตรงนี้ก็ใครอยากได้นะคะ เอาไปเลยนะคะที่ราคาเพียงแค่ 309,000ขอโทษค่ะ 339,000 บาท 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าผ่อนประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้รถปีใหม่ ไมล์น้อย แถมได้ตัวท็อป แถมได้ฟังก์ชันเยอะไปขับอีกต่างหากนะคะก็ใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0949236666 นะคะ ลูกค้าค่ะ ตรงนี้ก็ใครสนใจนะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ มีสลิปคาร์บอนนะคะมาหาเราที่แรกช่วยจ่ายค่างวดไปเลยนะคะ 6 งวดค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตไปก่อนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวรถสวยๆ คันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ